สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับอ้าว อันนี้ใครขับวะเนี่ย คันนี้ เปลี่ยนคนขับบ่อยมากไม่รู้เป็นอะไร งานไม่ค่อยมีแล้วครับเราก็ ทำแบบ เล่นๆไป ไม่เล่นหรอกก็คือมีงานเราก็ทำไปเรื่อยๆ อันนี้ใครขับไม่รู้นะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยคุณเองบ่ดิ
พอได้ไหมเนี่ย
ฮะ
พอได้ไหม
ไหนไหนดูดิหันไปทางนู้นดิ โอ้ ทำเองบ่
จะคือว่าคือหรอเนี่ย
โอ้ยหัดไป ถ้าเราหัดอ่ะมันก็จะเป็นถ้าเราไม่หัดมันก็ไม่เป็น อันนี้ทำกี่ชั่วโมงตรงเนี้ย
นี่ทำประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้ว
<laughs> ประมาณชั่วโมงกว่าครับแต่คนอื่นเขาทำประมาณ10-20 นาทีนะ10 นาที แต่แซมวิ่งอ่ะใส่เป็นชั่วโมงเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ มันต้องใช้เวลา ถ้ามีความตั้งใจนะ เพราะว่า คนไม่ถนัดกับคนถนัดมันต่างกัน อันนี้เขาบอกว่า เขาทำเนี่ย จากตรงเนี้ย มาตรงเนี้ยประมาณ1 ชั่วโมงครับ แต่ก็ตักดินไปด้วย แซมวิ่งครับ ดูก็ทำนะ เริ่มเป็นมืออาชีพแล้วครับ <laughs> ถ้าคนตั้งใจแซมวิ่งเขาจะหัดเรื่อยๆครับเขาวันไหนที่คนขับไม่มาเขาก็ จะตักดินใส่ดำ ดูเขาเอา เฮ้ยอันนี้โกยมานี่วะ <laughs> นี่เห็นไหม ก็เริ่มเป็นแล้วครับ หัดวันละเล็กวันละน้อยทีละเล็กทีละน้อย จับไปเรื่อยครับอย่าขี้เกียจ มันก็จะเป็นเองครับ โดยอัตโนมัติแล้วก็นั่งดูเขา คนเราไม่มีใครเป็นมาจาก กำเนิดเกิดมาเป็นเลยไม่มีหรอก มีแต่มาหัด ยิ่งเป็นอุปกรณ์ของเราด้วยนะ มันจะเป็นง่าย เพราะว่า ไม่มีใครมาว่าเราอ่ะ ก็คือเราทำไปเลย เติมน้ำมันเปลืองน้ำมันไม่เป็นไรครับ ยอมลงทุนณตรงนี้และในอนาคตก็ เขาก็จะเป็นเองเพราะว่าเราสร้างให้เขาอยู่แล้ว ถ้าใจไม่รักก็คือ ทำไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องทำ อุตส่าห์ลงทุนเยอะแยะแล้วก็ไม่สนใจนี่ก็ ไม่รู้จะลงทุนไปทำไมครับ ก็เขาก็ตักนิ่มนะ แซมวิ่งอ่ะ ถึงจะไม่เรียบเหมือนคนอื่นเขาแต่ว่า ค่อยๆทำไปมันก็โอเค เดี๋ยวมาดูการใส่ดินของเขานะ ฟืดฟาดเหมือนกันครับ <laughs> เริ่มเก่งเริ่มเข้ามือเริ่มถนัดมันก็ ไปได้เร็วเหมือนกันครับ เต็มอุ้มเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะลงชั้น2ครับทำทางตรงนี้แหละลงไปขุดเอาฝั่งโน้น แต่ต้องสูบน้ำออกก่อนด้วยเนี่ย อ้าวใส่เยอะเหมือนกันไป โอเคเราดีใจครับ ถึงมันจะไม่ยังไม่เลิศรู้อะไร แต่เราก็ดีใจนะ อันนี้ต่อไม้ไว้ มาแล้วครับ ช่วงนี้งานไม่ค่อยมีแล้วครับ งานจะ เริ่มหมดแล้วครับเพราะว่าเป็น ฤดูการทำนาของ ชาวนาครับเขาจะไม่ลงดินครับ ถ้าใครมีงานชั่วโมง ก็ดีไป ทำงานชั่วโมงไปครับ อันนี้เราก็น่าจะเข้าบ้านวันนี้แหละ น่าจะจอดยาวเลยครับ ล้อกัน ถือไม่ขี้เหร่ <laughs> ถือว่าโอเค แต่ส่วนมากเขาจะอาชีพของแซมวิ่งเขาจะถ่ายคลิป ลง YouTube ลงเพจนะ ก็คือถ้าไม่มีคนขับเขาก็สเปรย์ได้ ตัวสำรอง ในอนาคตก็น่าจะฟืดฟาดนะ โอ้ดูตักใส่ดินตักดินเนี่ย เต็มพุ่มเลยครับ เอ้ย ไม่หล่นใส่กระบะ <laughs> จานมิมก็อยู่ตรงนั้นครับ คอย ดู ว่าใช้ได้ไหม ดินปุ๋ยครับตรงนี้ จับเต็มๆไปเลยเหรอพี่ พอแล้ว <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ